หนึ่ง สอง สาม ช้าก่อน ยอมแล้ว ข้ายอมแล้ว ข้ายอมให้เซินเจี้ยนแก่เจ้าก็ได้ โอรสสิบสี่แพ้อย่างง่ายดาย นี่มันเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอเนี่ย ในที่สุดเขาก็ถูกบังคับให้มอบเซินเจี้ยน นี่คือสิ่งที่ฉินฉูทำจริงหรือ หรือมันเป็นความผิดของข้า ข้าไม่ควรดูถูกโอรสสิบแปดตั้งแต่แรกเลย แท้จริงแล้วผู้มีอำนาจเหนือกว่าโอรสเทพทุกองค์ หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำนั้นเกินความสามารถของโอรสเทพองค์อื่นๆ และตัวจริงของฉินฉูผู้นี้ไม่เหมือนสิ่งที่ผู้คนภายนอกกล่าวถึงเลย นี่คือเสินเจี้ยน ภายในมีกระแสพลังไหลเวียนอย่างหนักหน่วง ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ มันออกมาจากร่างกายได้จริงๆ แล้วตอนนี้ เจ้านี่นับว่ามันเป็นของข้าแล้วใช่หรือไม่ เสินเจี้ยนนี้มันเป็นของเจ้าแล้ว เฉินชู เจ้ามันยังไร้เดียงสา ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเจ้ายังไม่คู่ควรกับสิ่งที่เจ้ามียิ่งเจ้าได้รับมันมากเท่าไร เจ้าก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเจ้าจะต้องทำเพื่อตัวเองให้มากขึ้น เดี๋ยวก่อนว่าแต่เจ้าเอาเสินเจี้ยนออกจากร่างกายได้อย่างไรกัน เสินเจี้ยนเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละคน และมีความสัมพันธ์พิเศษระหว่างเสินเจี้ยนและเสินจือ ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ไกลแค่ไหน เจ้าก็สามารถสัมผัสถึงการมีอยู่ของเสินเจี้ยนได้ เพียงแค่สัมผัสด้วยหัวใจของเจ้า ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหนก็สัมผัสได้ ข้าไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย แถมไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสินเจี้ยนของข้าอยู่ที่ไหนกัน เฉินชู เจ้าใช้นายหยวนจูแย่งชิงเสินเจี้ยนของข้า แค้นนี้ข้าจะจำไว้ ถึงเจ้าจะเอาเสินเจี้ยนของข้าไป ยังไงซะ เจ้าก็ไม่สามารถตัดการเชื่อมต่อของข้ากับเสินเจี้ยนได้ ยังไงซะเซินเจียนก็ยังเป็นของข้ารอก่อนเถอะ ข้ามีเพียงแต่จะนำเซินเจียนกลับคืน แต่ข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นเถ้าถ่าน องค์หญิงเก้า เจ้าเพิ่งดูการแสดงใหญ่จบไป เจ้าคิดว่าอย่างไร เจ้าไม่คิดจะพูดอะไรหรือ เช่นนั้นเจ้าก็คุกเข่าต่อไปเถอะ ข้าผิดไปแล้ว เอ๊ะ เจ้าพูดอะไรนะ ข้าไม่ได้ยินเลย